สวัสดีครับ วันนี้เปียกก็มาอยู่ที่โชว์รูมนิสสันเอสเคชัวร์บางบัวทองนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันนี้มีลูกค้ามารับรถนะครับ ก็ ให้ความอบอุ่นมากครับสำหรับโชว์รูมของเราวันนี้นะครับ เป็นวันอาทิตย์นะครับ ลูกค้าก็สะดวกมารับรถในวันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวเปียกจะพาไปดูด้านหลังนะครับว่า อ่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับผมโอเคไปกันเลยครับผม นะครับนี่ก็คือบรรยากาศนะครับที่โชว์รูมเปียกนะครับ ส่วนฝั่งด้านขวาเป็นซูซูกินะครับ ฝั่งด้านซ้ายเป็นนิสสันนะครับ ของเราอยู่ที่นิสสันเอสเคชัวร์บางบัวทองนะครับ นะครับนี่เซลล์พี่พึ่งนะครับ เซลล์พี่พึ่งนะครับ ปล่อยรถวันนี้นะครับ นะครับ ก็ดูบรรยากาศครับพี่โจก็เตรียมความพร้อมครับที่จะปล่อยรถนะครับสวัสดีครับ เป็นอเมร่านะครับ สีขาวนะครับ บรรยากาศวันอาทิตย์นะครับ มีปล่อยรถสามคันนะครับอเมร่าสีขาว ส่วนด้านขวาเป็นอเมร่าสีเทาดำนะครับ นะครับ อ่า และน้องสุดเลยเป็นนิสสันมาร์คนะครับผม แต่งสวยๆครับนิสสันมาร์คตัวนี้นะครับ ถือว่าเข้ากับยุค เข้ากับสมัยนี้เลยนะครับ โอ้ช่วงนี้น้ำมันแพงนะครับ ก็มาขี่รถอีโคคาร์นะครับ ช่วยประหยัดรายจ่ายนะครับ โอ้คันนี้สวยครับผม ใส่ลายสติ๊กเกอร์นะครับ มีใส่ล้อแม็กขอบสิบห้าให้นะครับผมใส่ลายสติ๊กเกอร์ข้างนะครับ ว้ายใครครับเนี่ย โอ้ยตัวเล็กน่ารักเลยครับ ครับผมส่วนด้านหลังก็ลูกค้ามาใส่ป้ายนะครับ เปลี่ยนป้าย แดงเป็นป้ายขาวนะครับ โอ้นิสสันมาร์คคันนี้ตัวเล็กแต่ไม่ไม่ธรรมดาเลยนะครับผม แต่งสวยมากครับ ครับผมรอเจ้าของตัวจริงมารับนะครับ วันนี้นะครับผม วันอาทิตย์นะครับ มีปล่อยสามคันนะครับ ก็ดูบรรยากาศครับ อ่า มีการถ่ายรูปนะครับ รับรถที่โชว์รูมนะครับ สวยๆครับสวยๆ <laughs> ครับเป็นพี่โจนะครับปล่อยรถนะครับ ก็ผ่านพ้นไปนะครับกับการส่งมอบในวันหยุดวันอาทิตย์นี้นะครับผมส่วนด้านหลังนี้นะครับก็เป็นรถ กระบะแคป E นะครับคาลิเบอร์นะครับตัวสูงนะครับ เป็นรถของเปียกเองครับก็ส่ง สั่งงานแต่งเรียบร้อยนะครับก็คาดว่าน่าจะแต่งประมาณวันจันทร์อังคารนี้นะครับผมลูกค้ารับรถเดือนหน้าทันแน่นอนครับผม ครับ ก็เพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจในรถนิสสันนะครับก็เข้ามาคุยกับเปียกได้ครับหรือ walk in มาที่นิสสัน เอส เค ชัวร์บางบัวทองนะครับ หรือถ้าไม่สะดวกนะครับเข้ามาคุยที่เพจ นิสสัน เอส เค ชัวร์ by เซลเปียกนะครับหรืออีกช่องทางหนึ่งครับ YouTube นะครับนิสสันน่าใช้นะครับก็เข้ามาคุยกันครับมาปรึกษากันว่าจะออกรถเดือนนี้จะออกรถเดือนหน้าอาชีพแบบนี้ออกรถได้ไหมนะครับก็เข้ามาคุยกับเปียกได้ครับเปียกมี คำตอบทุกอาชีพครับผม โอเคครับเดี๋ยวเปียกต้องไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ